สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gorilla ที วี ด้วยนะครับผมและแล้ววันนี้ก็มาถึงในวันที่ สิบ เมษายนนะครับผมซึ่งจะเป็นหินผลึกคริสตัลอันสุดท้ายนะครับผมบอกได้เลยว่าแลกได้ทั้งชุด BTS และแลกได้ชุดถึงแรปเปอร์นะครับผมเดี๋ยวจะสอนแลกแบบคุ้มๆเลยนะครับผมนี่เลย login วันนี้นะครับผมอย่าลืมรับบอร์ดนะครับผมบอร์ดสงกรานต์นะครับผมอ่าประมาณนี้เลยนะครับผมแต่ย้ำนะครับผมต้องใช้เพชรนะ ซึ่งเพชรนะทำยังไงให้คุ้มนะมาดูนะครับผมคุ้มแน่นอนบอกเลยคุ้ม คุ้มนะครับผมอาจจะมีปืนพาราฟาแบบนี้ด้วยนะครับผมและสำหรับคนที่อยากได้เพชรไปสุ่มชุดแรปเปอร์แบบฟรีๆหรือหินผลึก BTS นะครับผมรับบัตร TrueMoney แบบฟรีๆขอแนะนำแอปแอปนี้เลยนะครับผมเงินเติมเกมหาเงินใช้หาเงินเที่ยวขอแนะนำแอปแอปนี้เลยนะครับผม
สำหรับคนที่หาเงิน
Happy Dummy นะครับผมแค่เล่นเกมก็ได้เงินได้บัตร TrueMoney ไปเติมเกมฟรีๆเลยนะครับผมก็ใช้ทางด้านของ coin ในการแลกนะครับกดตรงนี้เลยแต่ก่อนอื่นสำหรับคนที่อยากรู้ว่าแลกยังไงมาดูนี่นะครับผมสำหรับคนที่ดาวน์โหลดนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างให้กดคำว่าเชิญก่อนนะครับผมเชิญปุ๊บมันจะได้ขึ้นมาอย่างนี้นะครับให้ทุกคนกดคำว่าผูกก่อนนะครับผมอ่าผูกตรงนี้นะครับสำหรับคนที่ดาวน์โหลดนะครับผมอ่าลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมอ่าบอกไว้ก่อนอย่าลืมใส่โค้ดตรงนี้นะครับผมถ้าไม่ใส่จะไม่สามารถถอนเงินได้นะครับผมก็เป็นโค้ดของพี่เองจะได้ coin เพิ่มไปด้วยนะครับเพื่อไปแลกบัตร TrueMoney แบบฟรีๆเลยอ่าขอแนะนำเลยเติมเกมฟรีๆเลยนะครับผมอ่า ทีนี้เราก็กดเข้ามาตรงนี้นะครับสำหรับคนที่มี coin เยอะแล้วเล่นได้ coin เยอะนะครับกดเข้าไปปุ๊บมันจะเด้งขึ้นมาให้แลกบัตร TrueMoney แบบฟรีๆเลยเลือกเอาครับสามร้อย ห้าร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผมอ่ามันก็จะขึ้นโค้ดแบบนี้ขึ้นมานะครับก็เอาตรงนี้ไปเติมเกมได้เลยนะครับผมนี่เลยไปเติมเพชร Free Fire หรือจะเติมคูปอง อาร์ โอ วี หรือจะเติมเป็นบัตร TrueMoney ใช้อย่างอื่นได้เลยขอแนะนำแอปนี้เลยลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างใส่อย่าลืมใส่โค้ดพี่ด้วยนะครับผมรับบัตร TrueMoney แบบฟรีๆเลยอย่าลืมไปดาวน์โหลดกันนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างนะครับผม อย่าลืมใส่โค้ดพี่ด้วยนะก็จะได้ coin เพิ่มไปแลกรับบัตร TrueMoney แบบฟรีๆนะครับผมอ่ะชุดก็ประมาณนี้เราก็แลกรับกันหมดแล้วใช่ไหมสองชุดก็น่าจะพอแล้วนะ BTS นะแต่วันนี้นะครับผมวันที่สิบจะมีทางด้านของ token box นะครับผมเป็นหินผลึกคริสตัลสำหรับคนที่อยากได้ชุดที่ต้องการนะครับผมของ BTS นะ ก็ต้องไปซื้อผลึกคริสตัลนะครับผมเอ้ยซื้อ token box นะครับผมเดี๋ยวพี่กดให้ดูนะ แป๊บหนึ่งนะครับผมกดกลับแป๊บหนึ่งมันมันมันเข้าไม่ได้นะครับผมกดไปที่อะไรดีเอาเดี๋ยวจ่ายจ่ายจ่ายการ์ดก่อนนะครับผมคือต้องย้ำก่อนเลยว่าทำยังไงถึงจะคุ้มนะครับผมตั้งใจดูนะครับผมทุกคนมันต้องต้องมีการ์ดส่วนลดอยู่แล้วนะครับผมอ้าวแนะนำนะครับผมนี่เลยนะครับผม ทางด้านของชุดต่างๆนะครับผมที่ของที่ขายในกล่องสีชมพูตรงนี้นะครับผมอัปเดตตอนเที่ยงคืนจะเป็นทางด้านของอ่าถ้าพี่จำไม่ผิดก็เป็นชุดแรปเปอร์ชุดรุ่นนั้นนะครับมีมายาลาบมี ที เจ ยูบอยทีเจนะครับผมเกี่ยวกับโทเค็น BTS ตัวสีเหลืองๆนี้เลยนะครับผมบอกเลยว่ามันสามารถแลกได้ แลกได้ทั้งชุดแรปเปอร์กับชุด BTS นะครับ BTS ได้สองชุดแล้วพี่อ่ะคือพี่อยากได้ชุดแรปเปอร์มากเลยมายาลาบหรือเปล่าอะไรพี่ก็ไม่รู้นะก็คือ อ่า ไอ้ที่เป็นเสือดาวอ่ะโคตรชอบเลยไม่รู้เป็นอะไรนะครับผมเนี่ยนี่เนี่ย มันเท่เว้ยเออหรือจะเป็นชุดนี้ก็ได้เนี่ยโอ้โหได้นะครับผมบอกเลย แลกรับแบบคุ้มๆเลยนะครับแล้วทำยังไงไม่ถึง สองพัน เพชรแน่นอนนะครับผมคือเราเปิดเนี่ยเราจะได้ละการันตีเลยพี่คิดสูตรมาคือมันจะได้ชุดอยู่แล้วเว้ยหนึ่งชุดนะเข้าใจปะ หนึ่งชุดเข้าใจปะได้เปิดมาเนี่ยได้เลยหนึ่งชุดแล้วก็อีกสองชุดเนี่ยเราค่อยว่ากันนะครับผมอ่าก็ประมาณนี้เลยนะครับผมหรือใครอยากได้ชุด BTS อีกก็ได้นะครับผมประมาณนี้เลย โทเค็นอันสุดท้ายนะครับผมรอคุณอยู่นะครับผมอ่าก็เราทำการซื้อนะครับผม บอกแล้วมันต้องใช้เพชรและสำหรับคนที่มีลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างที่พี่กดอ่ะคือพี่ได้มาจากบัตร True Money ฟรีๆจากแอปนั้นนะก็เติมเพชรมาเรื่อยๆเติมแบบรายเดือนนะก็คุ้มสุดๆเลยบัก็มีเพชรอยากได้ชุดอะไรก็เอาเลยนะครับผม เอามาลดได้เจ็ดร้อยถ้าเกิดใช้ไป สองพัน ใช่ไหมใช้ไป สองพัน ได้เจ็ดร้อยใช่ไหมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับผม เจ็ดร้อยมีกี่ใบห้าร้อย ร้อยพันโอ้ยเอาไป สองพัน เลย ใจปั้มหน่อยนี่สี่ สี่เจ็ดห้า หนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่เจ็ดห้า หนึ่งสี่เจ็ดห้านะครับผมเดี๋ยววันนี้ก็ได้อีกหนึ่งร้อยสามสิบห้าเพชรนะวันละหนึ่งร้อยสามสิบห้าเพชรไปเรื่อยๆนะครับผมอ่าเดี๋ยวกดกดก่อนปึ๊บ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  ร้อยสามร้อยสี่ห้าหนึ่งเจ็ดสี่ห้าหนึ่งสี่เจ็ดห้าแป๊บนึงนะหนึ่งสี่เจ็ดห้านะครับผมได้กี่กล่อง แปดสิบเจ็ดกล่องนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยนะครับผมโทเค็น BTS นะครับผมแลกรับอ่าชิวๆเลยเนี่ยชิวๆเลยบุ้ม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 มาแล้วหนึ่งนะครับผมอะไรเอ่ย เชดโดพิงบอยก็คือยูบอยทีเจนั่นเองนะครับผมโอเคต่อไป ต่อไปนะครับผมคือเปิดอย่างเงี้ยมันจะได้เป็นชุดเว้ยนั่นมาอีกแล้วนะครับผมอะไรเอ่ย Shadow ยูบอยทีเจ ป่ะเนี่ยตัวเนี้ยสีชมพูเนี่ยโอ้โหได้อยู่ได้เห็นปะ คือเปิดอ่ะมันได้เลยหนึ่งชุดนะครับผมถ้าแบบดวงดีๆหน่อยนะก็ได้หนึ่งชุดเลยนะอ่าต่อไปนะครับผมมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วดูดูดู นี่ทรงผมสีฟ้านะครับผม น้ำทะเลนะครับผมอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วอะไรเอ่ย อะไรวะเนี่ยแว่นตาเชดโดแว่นตาโกเต้โกเต้บอกเลยโกเต้ นี่มาอีกแล้วมาอีกแล้วอะไรวะ อะไรวะเนี่ยรองเท้ามายาลาบเหรอรองเท้าเสือปะเออโอ้ยหมวกเอ้ยหมดแล้ว โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมไม่ต้องไปลุ้นนะว่าได้กี่โทเค็นนะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมเนี่ยประมาณเนี้ยเป็นไง ได้แล้วหนึ่งชุดนะครับผมกางเกงไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวใส่กางเกงอื่นได้นะแค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับผมเดี๋ยวเอาโทเค็นที่เหลือไปแลกรับชุดอีกนะเออคุ้มนะครับผม คือมีมีพันประมาณพันห้าพันสามเนี่ย พันสามเนี่ยโอเคเลยได้สองชุดเลยนะครับผมเออเหมือนได้ฟรีชุดหนึ่งเลยนะครับผมโอเคไหมประมาณนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวหาแป๊บหนึ่งนะ หาแป๊บหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวหาแป๊บหนึ่งนะครับผมคือยอมเสียเพชรพันสามเพื่อแลกรับชุดนะครับผมก็คือกดไปเลยสองพันคือทุกคนจะมีตั๋วอยู่แล้วนะครับผม เออก็ประมาณนี้เดี๋ยวเปลี่ยนเกงแป๊บนึงดิ คือกดไปเลย สองพัน ก็คือมันจะมีตั๋วเจ็ดร้อยอยู่อ่ะเออก็คุ้มแล้วเนี่ยคือน้องได้ประมาณสองชุดเลยนะสองชุดกับสามชุดเลยนะครับผมก็นี่ก็ได้ชุดสีชมพูมาด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเอาชุดอะไรดีหน้าสีเขียวหรือสี ทางด้านของอะไรดีอะ สีเขียวหรืออะไรดีวะเนี่ยแจกจ่ายโอ้โคตรเท่โคตรได้โคตรโดนดูดิโอ้เนาะโอ้เนาะโอ้เนาะ โอเคประมาณนี้เลยนะเห็นไหมทีนี้โทเค็นร้อยยี่สิบห้าโอ้โหโคตรเยอะเอาโทเค็นตัวนี้นะครับผมไปแลกนะครับผม ใครอยากได้ชุด BTS ดิก็ไปเอานะครับผมแต่พี่จะไม่เอาแล้วนะคือพี่ได้ฟรีมาอ่าหนึ่งอันแล้วก็ถือว่าโอเคก็ BTS แล้วนะแต่อันนี้คือไม่มีนะครับผมพี่อยากได้ชุดอะไรดีนะน้องๆช่วยเลือกหน่อยนะครับผมแต่ในใจพี่มีเล็งไว้แล้ว เสือเสือไม่รู้เป็นอะไรกับเสือนะครับผมนี่ชุดนี้ขาดแค่กางเกงนี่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 สวยปะดูเสื้อมันนี่ โคตรได้หรือใครอยากได้ผลึกคริสตัลก็ได้นะครับผมชิวๆเลยนะครับผมก็เอามาหมุนมาแลกเนี่ยมาแลกตรงนี้นะครับผมแต่คือเราพี่ได้สองชุดแล้วเห็นปะ คือ ไอ ดี รองพี่ก็ได้โจ๊กเกอร์กับไอตัวสีนี้เงินเงินนะครับผมก็ชิวๆเลยนะครับผมเดี๋ยวไปต่อเลย อ่าประมาณนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวหาแป๊บนึงคิดก่อนนะครับผมเอาชุดอะไรดีวะชุดอะไรดีวะมายาราบถูกยูบอยทีเจตัดไปเลยนะครับพอเราได้แล้วนะครับผมสำหรับคนที่ดูมาถึงตรงนี้ บวกหนึ่งให้หน่อยนะครับผมเออถึงตรงนี้หรือเปล่าสนใจหรือเปล่านี่ นี่ชุดนี้โคตรได้ดูดิหรือจะเป็นชุดทางด้านของสีเขียวมันชื่อชุดอะไรวะ มันเท่ว่ะพี่ชอบอ่ะนี่อ่ะทำการแลกเลยแล้วกันเดี๋ยวชุดสีเขียวค่อยว่ากันนะครับผมเปิดมาเลยตุ้มเป็นไง เนี่ยคุ้มปะพันสามเพชรอะคือน้องๆไม่มีเพชรน่ะน้องๆเติมไปเลยนะครับผมนะมันอยู่ ไม่ต้องเติมก็ได้คือน้องๆลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างคือน้องเชิญเพื่อนได้เยอะแล้วน้องจะได้บัตรทรูมันนี่ฟรีๆมาเติมเกมนะครับผมแล้วก็ใช้โค้ดซื้อแบบพี่นะครับผมดูดิได้มาแล้วนะครับผมโอ้โหโคตรได้โคตรโดนโคตรเท่ เท่ป่ะเท่ป่ะเออได้อยู่นะดูดิ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวขอแต่งตัวสักแป๊บหนึ่งแล้วกันไม่ชอบหมวกว่ะทำไมต้องใส่หมวกอย่างนี้วะไม่ เช็ดโต้โคตรเท่อะไรวะเนี่ย ได้ปะ ได้อยู่นะเออดูดิดูดิดูดิได้อยู่นะกางเกงไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวขอเปลี่ยนกางเกงแป๊บหนึ่งนะคือเราก็ไม่ได้ใส่เซ็ตของเขาหรอกเราก็ต้องเปลี่ยนแต่ตกแต่งมากกางเกงขาวไป แค่นั้นจบ บอกเลยเท่ เท่แล้วเท่แล้วเท่สุดๆบอกเลยนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้เลยนะครับผมดูดิได้ปะเอาเปลี่ยนเท้าเป็นเท้าสีดำเพชรชูเพชรชูหน่อยนะ เนี่ยคิดดูนะครับโคตรคุ้มเลยนะครับผมหนึ่งเลยโทเค็นสามารถแปลสภาพกลายเป็นหินผลึก BTS ได้แลกชุด BTS ได้หรือใครไม่อยากได้ชุด BTS มาแลกอันนี้เลยคุ้มดูดิ เขาหมุนกันได้หมด สามพัน สี่พัน นะครับผมดูนี่เราหมุนแค่เนี้ยโอ้โหได้นะครับผมก็ประมาณนี้เดี๋ยวดูถ้าคนส่องโปรไฟล์ที่ฟืบกระโดดฟับ โคตรเท่บอกเลยโคตรเท่ดูดิโหได้ปะได้ปะ ได้อยู่นะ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 เอาเรื่องอยู่นะก็ประมาณนี้เลยนะครับผมต่อไป เหลืออีก <coughs> เหลืออีกยี่สิบห้าโทเค็นไอ้เจ็ดสิบห้าโทเค็นนะครับผมเราจะมาจัดชุดนี้กันนะครับผม โอเคก็ประมาณนี้เลยนะครับผมเท่ๆแบบนี้เลยนะครับผมโอเค ชิวๆเลยนะครับผมดูดิเหลือยูบอยทีเจเนี่ยคือคือยังไงก็คือแบบ ซื้อ สองพันนะมันได้อยู่แล้วสองกล่องอะไอ้สองชุดนะครับผมบอกเลยเนี่ยเห็นไหมพี่ก็เติมรายเดือนนะครับมันก็จะมีเพชรตรงนี้ให้พี่อีกนะครับผมเพราะว่า พี่มีบัตรชูมันนี่แบบฟรีๆนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างน้องๆอย่าลืมอย่าลืมใส่โค้ดพี่เช็คอินทุกวันนะครับก็จะมีเพชรเหมือนพี่นะตอนนี้คือเหลือสองเพชรใช่ไหม เดี๋ยวตีสองมันขึ้นอีกเราก็กดรับนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับง่ายๆเลยนะครับผมอ่ะอย่าลืมมาแลกรับ skin รถนะครับผมตรงนี้ด้วยนะครับผมอันนี้คือพี่ก็บอกไปหมดแล้วแล้วก็แลกรับกันเอาเองนะครับผม อ่า ชิวๆเลยเห็นปะ นี่ตั๋วนะครับผมอันนี้ก็ไม่ค่อยได้เล่นช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นเกมนะครับผมก็ เหนื่อยเหนื่อยจริงๆแต่คือชุดมันมาไม่เหนื่อยนะครับผมเอ๊ะพี่บอกว่าพี่พี่ทำไมพี่ไม่เหนื่อยชุดมาเสียเพชรอะมันเสียเพชรแต่มันคุ้มอะเอาวิดี้โหพันสามได้สองชุดใครจะไม่เอาวะใช่ไหมเออคิดดูเอานะครับผมแล้วอยากได้เพชรฟรีๆก็ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมได้บัตรทูมันนี่เติมเกมแบบฟรีๆอ่าสำหรับตรงนี้ก็ดีนะครับผมได้รับสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับผมก็เก็บไว้เยอะนะสำหรับคนที่มีสัตว์เลี้ยงนะก็ประมาณนี้เลยก็อย่าลืมไปทำกันนะครับผมเทคนิคเล็กน้อยนะครับผมฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยเจอกันคลิปต่อไปครับผม